เอาเรื่องก็อยู่เกม Seed is Auto หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็อ่านไม่ออกนะ ก็ มาเล่นกันเลยครับ เอาละ โอ้เข้าอัตโนมัติด้วย ปิดเสียงก่อน รู้สึกเกมนี้จะเกี่ยวกับ ซอมบี้นะ ยิงมันจะยิงมี mod ซอมบี้นะ แต่ส่วนมากเขาจะลุยแบบ survival กันนะ ไม่ใช่ survival ดิยิงกันนะเด็ก ก็ผม เพิ่งเล่นไปเมื่อไม่นานมานี้นะ เดี๋ยวไปดูร้านค้านะครับ มีอะไรบ้าง โอ้ ไม่พอ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันเลยครับ ตัวละคร เราได้ตัวใหม่ใช่ป่ะ เออ นี่ไง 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 คนนี้ไง อ้าว แล้วบอกใส่ไงไอเวน อะไรของมันวะเนี่ย เออ ไปแล้ว มาครับ ก็จะมาเล่นกันเลย ต่อสู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย น่าเล่นดีว่ะเกมเนี้ย มันเหมือน Headshot นะ ให้ยิงพวกซอมบี้แล้วก็เก็บ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเก็บคะแนนนะ อันนี้เอาจริงนะ มัน คล้ายๆ Headshot มากเลย อ๋อ นี่คือทีมแล้วก็แคนนะมั้ง มา ตัด เอ้า มันคืออะไรหรือ เดี๋ยวสิ นี่คืออะไร งั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นพื้นฐานกันก่อนเลยนะ ไป โกละโกละ มา นั่งดีๆนะ เริ่มเลย โอ้ เคเคได้ เค อุ้ย ก็ด่านนี้จะง่ายมากเลยนะ เพราะว่า เรียกว่าหมอดเล่นก็ได้นะเนี่ย ใช่ป่ะ หมอดเล่นก็ได้ ผมยิงทีเดียว3ตัวรวดอ่ะ มันง่ายขนาดไหน ใช่สิ ไหนไหนอุ้ย เกิดตาหน้าเลย หายัง หายัง แลกแลกแลกซะ อุ้ย อุ้ย ตาย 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 แต่ว่ามันก็ยิงเป็นนะ เพราะว่าอย่าประมาท เด็ดขาดเลย มันก็ยิงเป็นเหมือนกันครับ แสงหายเด้ง หายัง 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 ข้างเหนือขั้นเทพ เหนือขั้นเทพ เหนือขั้นเทพ จะเอาให้เทพกว่าเดิม เอาละ ตามมาเลย อุ้ย อะไร เอาแม็กหมดสัตว์ เคลียร์แล้วไง อุ้ย แม็กหมด โอ้โห เละครับ แม่งออกมาเป็นคือเลย ก็คุณเคนอนิเมะเขาขอให้เล่นนะครับ เกมเนี้ย ก็เลยจับมาเล่นสักหน่อยนะ ก็ อะไร headshot อุ๊ย อะไร นี่ ซุ่มยิง เขาซุ่มยิงเล่นทีเผลอ เขาเรียกว่าเล่นทีเผลอ นานนะไม่นานคลิป อ่ะชนะก็ นี่ปีศาจมาแล้วครับไปลุยเลย <coughs> ผมก็อยากลุยกับปีศาจบ้างทีนี้ อย่าเพิ่งเต็มตอนนี้ดิ ไหน เฮ้ยอันนี้มันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้นะแต่มันคงจะไม่ใช่ปีศาจหรอกครับ เป็นคนนั่นแหละ มันจะเป็นอะไรสักอย่างอุ้ย ข้างในมีอะไร โอ้โหมาเต็มเลย อุ้ยแหลกเลยโอ้โหสตันเลยกูแหลกเลยแหลกเลย มาแล้วมาแล้ว ตาย เอาหุ้ย ออกมาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียเลย เอา รออะไรเลยครับยิงดิ โอ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่ อุ้ยเหลือหนึ่งเว้ย อ้าวยังหมดอีก บังตะไหลแล้วไง อะไรโอ้โหเละเลย สร้างเหอะตอนนี้ยังไม่มีระเบิดนะเล่นอุ้ยอุ้ย ตกใจตกใจ ยังมายัง มาแล้วมาแล้ว อุ้ย หมดว่ะ บุกเลย เฮ้ยบุกกินทางมันจะดีนะพวก ยิงหัวแตกเลยอุ้ยมาอีกฝั่งแล้ว ยิงไข่มันนี่แหละ มันเดินช้าจังวะ เอ้ยมาแล้วมาเพื่อน อุ้ยนี่ไง นี่ มันต้องอย่างนี้ดิ ยศ3ขีดนะฮะ เวล5มันจะบอกพรสวรรค์ด้วย โอ้โห รับรางวัล รับแล้ว โอ้ อ๋อ นี่คือต่อสู้จริงนะ นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ดูท่ามันจะเป็นแคนนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ย นี่วัวแคน เราเข้าไม่ได้เพราะเรายังไม่มีแคนนะฮะ ก็คือ ตอนนี้เรายังทำหาอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องรอเวล5อย่างเดียวครับ ก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อ เดี๋ยว อะไร ไทเกอร์ ไม่ใช่รองเท้า อุ้ยเกาะ อุ้ยหมวก โอ้โห ปืน ที่กูไปกดหาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลย ที่ได้รับตั้งเยอะตั้งแยะ ใส่ได้เนี่ย
Life.
ไหนล่ะ ไหนล่ะ อุปกรณ์ นี่ไง อ๋อใส่แล้วครับ วิแจ๋วไปซื้อมาใส่ให้เลย วิแจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับก็ เกมนี้ก็น่าลุ้นเอ้ย ลุ้นอีกลุ้นอีก กระสุน60อัน60แม็ก อ่ะก็มีประมาณนี้ครับก็สำหรับเกม อะไรอะ ลืม เดี๋ยวนะ เกมมันชื่ออะไรอีทอะไรสักอย่างครับอีทออโต้อะไรสักอย่างนะครับ ก็สนุกเหมือนกันนะก็ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลุ้นอีกสักอย่างกัน มันต้องได้อะไร อุ้ยกระสุนอะไรอ่ะ ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มันอาจจะน่าเบื่อนะ ไปแล้วครับเพราะความจำมันเต็ม